อืม เป็นไรอ่ะ
ขำ
อ๋อ
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Muck ในตอนที่ 3 แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
และในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราสองคนจะต้องไปเกินกว่า 14 วันหรือไม่ก็ไม่ถึงนะครับ เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยมีคนคอมเมนต์ไว้เยอะมากมายเลยนะว่าวิธีผ่านยังไงบ้างอะไรระหว่างนี้ไปตัดไม้ได้เลยดีไป
อ่ะฮะ ดีค่ะ
เนี่ยไปตัดเรื่อยๆนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะฮะหลายๆคนก็คอมเมนต์บอกให้รีบทำของแล้วก็ออกจากที่นี่ให้ได้นะฮะ
อืม อ๋อ
แล้วก็
ไปตรงนู้นเดี๋ยวก็ตรงนู้น
ดาบที่เจ๊บีเจอเมื่อวาน part ที่แล้วนั้นเนี่ยเป็นดาบคิริโตะดาบดำเป็นดาบที่ดีมาก
หวังว่าจะเจอดาบนั่นอีกนะ
ใช่เอาละเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ คนดูบอกว่าการที่เราจะได้ดาบพวกคิริโตะแบบนั้นเนี่ยมันมักจะเจอตามถ้ำ
อือฮึ
ถ้าเราเจอถ้ำเราก็จะเจอดาบพวกนั้น
อ๋อ
ใช่
ถ้ำที่มีกล่องนั่นเอง
ใช่จริงๆมีคนแนะนำ seed นะครับ seed หรือที่เขาเรียกว่ามันเป็นจุดพิกัดในการลงไปเจอดาบดำเลยนะฮะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายไปสำหรับพวกเรานะครับผมก็เลยไม่ใช้
ใช่เหรอ ง่ายไปเหรอ
yeah
ง่ายไปหรือยากไป น่ะ
that's true ขอไม้หน่อยน้อง
อ่ะอ่ะครับเลย
ไม่มีมันน้อยอ่ะมันน้อย
เดี๋ยวเขาทำโต๊ะครับนะ
มันน้อยมาครับมา อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ฉันไม่อยู่หรอกนะน้องไม่ทน
เฮ้อ
เงอะ
เมื่อกี้ได้ แผนที่มาแผนที่เรือ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ว้าว หวังว่าเรือที่เราจะไปหานั้นไม่อยู่เกาะกลางน้ำอีก เธออยากไฟท์กับโกเลมหน่อยไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเลยใจเย็นไอ้สอง
อ๋อ เขาไม่รู้รูปปั้นนี้มันรูปอะไรอ่ะ
ให้ได้
บางทีมันอาจช่วยฮิวเราก็ได้นะ
เฮ้
แบบอาจจะเพิ่มพลังให้เราอ่ะ
ย ไอ้สองให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะมาทางนี้
<laughs> โอเค
อันดับแรกเข้าถ้ำก่อนแล้วกันนะฮะ หวังว่าจะเจอของดี ของด
วู้
ี
เพื่อนตามไปเพียบเลย
อุ้ยเจอกล่องข้างในนั้นมี
ได้อะไรได้อะไร
ไก่สองน่อง
ทู่
เธอเขาว่าเราดวงสวยแล้วป่ะ
สวยดิ monster ตามเขาเนี่ย
เขาก็โดนเขาว่าเขาต้องไปหาถ้ำก่อนแล้วแหละเผื่อเจออาวุธ จะได้ไม่ต้อง craft บ่อยๆ ที่เขาแบบว่าวิ่งหา map เนี่ยเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าการที่เรานั่ง craft ของเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ว่ะเพราะว่าสังเกตไหมเรารอดจากเมื่อวานนี้ก็เพราะดาบคิริโตะเลยเว้ย part ที่แล้วอ่ะ
ใช่ ก็บอกแล้ว ก็พยายามซ่อมเรืออย่างเดียว
ใช่ดังนั้นการแบบทำของไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะ
เราต้องเจอดาบอันล้ำค่าอันนั้นก่อน
โอ้ยอย่าเพิ่งตีพี่ทีน้องน้อง โอ้ยน้องนี่นะน้องนอน
น้องนอนไม่หลับ
เอ๊ะโอ้ใจละมันกระจับกระส่าย
หัวใจมันกระสับกระส่าย
มีความ อะไรมาหาย10 ปี ฉันไม่อยากทำร้ายพวกแกนะไอ้เจ้าจิ้งจก ฉันรู้ว่าพวกแกนั้นน่ะต้องออกมาทำร้ายฉันเพราะว่าผู้พัฒนาเกมนั้นทำไว้
แกเรียกจิ้งจกตามฉันเหรอ
แต่ฉันไม่อยากทำร้ายพวกแกดราม่าอะไรขนาดนั้น ฉันรู้นะว่าพวกแกน่ะ
ล่าสุดเรียกจิ้งจกแล้วนะคะ
ทำงานอยู่ฉันเข้าใจแต่ว่าฉันต้องการแกเหมือนกัน
เฮ้ยเสือบอส เฮ้ย
เสือบอส
เฮ้ย
ตกลงจะเอาเสือหรือจะเอาบอสให้เลือกสักอย่างหนึ่ง
เสือ
โอ้โห
ที่เป็นบอส
เสือที่เป็นบอสอ๋อ อย่างนี้นี่เองรวมกันเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้ยอย่าตีคอยอย่าตีคอยตีแรงๆ
<laughs> อย่าตีค่อย
เฮ้ยจะตุยแล้วเออ
หนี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 อย่าไปยุ่งกับมัน เฮ้ยเธอหรือว่ารอบนี้เราจะเจอแมปที่มันโชคร้ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไปอ่านคอมเมนต์มามีคนเล่าขานกันมาว่าถ้าแมปที่มันโชคร้ายอ่ะเราจะเจอดาบสีขาวมันจะไม่ใช่ดาบสีดำซึ่งถ้าแปลว่าดาบสีขาวเนี่ยอันนี้คือเราโชคร้ายมากๆแล้วบวกประจวบเหมาะตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเราไม่เจอถ้ำเลยอ่ะนั่นแปลว่าเราโชคร้ายเปล่าวะ
ว่า ดาบสีขาวแล้วมันโชคร้ายยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาบอกมา มันเล่าขานต่อๆกันมา
เขาคือใครอ่ะ
ก็เขานั่นแหละเขาอ่ะเขาเล่าขานกันมาเนิ่นนานแล้ว ลงคลิปปุ๊บเขาก็เล่าขานกันเลยมีเรื่องเล่าเยอะแยะเลยอ่ะ
จริงดิ โอ้ยเขาว่าโชคร้ายว่ะ2 วันแล้วยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
<laughs> เออว่าจริงจริงเดี๋ยว
ปกติเราต้องปุ๊บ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 
ไม่อันนั้นไม่ปกติอันนั้นโชคดี
อ๋อเหรอ
ใช่
คืนที่ห้าผ่านไป
เฮ้ยเรายังไม่เจอถ้ำเลยอะดาบก็โคตรอ่อนเลยอะ
ไม่มีอะไรเลยคืนที่ห้าแล้วอ่ะ เดี๋ยวไอ้ตัวสายฟ้ามาทำไง
เขาบอกว่าให้คราฟกำแพงมาพอมันพ่นแล้วให้เราวางกำแพงทับทีนึงมันจะป้องกันได้ แล้วก็ challenge กับ golem นะ
ฮะโอ้ไม่พูดไม่กล่าวเลย
เขา challenge เองเขา challenge เอง หลบไปดีๆหลบดี
โอ้
อืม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 
ตัวบักใหญ่เนี่ยนะ เขาไม่ยุ่งด้วยละ ตัดไปดีกว่า
อืมเขาจัดการเอง
เอาเลย ทำอะไรก็ทำเลย
โอ้โหเจ็บว่ะ แป๊บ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 
มาเจ็บได้ไงตัวปักเอก
โว้โห มันนึง ไม่มียาแล้วว่ะ ค่อยๆค่อยๆฮึบฮึบ โอ้
เอ้า เธอตายเหรอ
เธอช่วยเขาด้วยเธอต้องช่วยเขาให้ได้ เฮ้อ
โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปเธอจะเจอกลางคืนแล้ว เราต้องไปชุบเธอด่วน กลางคืนเราชุบไม่ได้
เร็ว กูเร็วอยู่ข้างหน้าหลบดีๆเว
เรากำลังไป กำลังกิน
ลามันกระโดดมาปุ๊บกระแทกพื้นเนี่ยเต็มกระโดดหลบนะอย่าให้โดนหินนะเดี๋ยวหินจะพุ่งมาเนี่ยหลบหินนะพวกนี้ให้ได้
เออไม่บอกเลย
เร็วๆ หยุดวิ่งก่อนหยุดวิ่ง
กำลังไปกำลังไป
เร็วแล้วมันโดดแล้วมันโดดแล้วเร็วเร็วเร็ว
อ้า
หลบหลบ
อ้า
เร็ว
เธออยู่ไหนอะ
ไปนู่นไง
เอ้าพี่ชุบอ่ะ
เอ้า
พี่ชุบอ่ะ
นู่นอยู่ฝั่งนู้นนู่นข้างหลังข้างหลังเธอ
ไหน
ไปข้างหลังนู่นดิไปทางบ้านไปทางบ้าน
อ๋อ
ไปเร็ว
ไม่ขึ้นปกติมันขึ้นไม่ใช่หรอ
ได้
อย่า อย่ามายุ่ง อย่า ยากไป
เธอบอสป่ะเขาเจอบอสอีกตัวเอาป่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเก็บของก่อน
โอเค
ใจเย็นๆนะ
เลือดพี่มันร้อนนะห้ามอย่าห้ามพี่น้อง ฉันรู้ pattern แกหรอกไอ้ด้าไอ้ golem ไอ้กอลัม แกไม่ได้กินฉันหรอก pattern แกมันง่ายแสนง่าย โอ้ยเดี๋ยวเจ็บว่ะเจ็บ
มาช่วยแล้ว
เข้ามาเข้ามา ฮัลโหล
เออ
โอ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยติดอะไรเฮ้ยติดโอ้โหติด monster โอ้โหเกือบตาย โอ้ยติด monster ภาระของลูกหลานชัดๆทำประกันยังครับ
<laughs> ว้าว สุโขย เทพ ทำไมคุณ LNW จังอะครับ
อ้าวนี่คืออะไร LNW
เทพ
โอ้ย เหนื่อยที่เป่งอ่ะเอาตรงนะ โอ้ย หันไปอีกทีเห็นเป็นศพอีกแล้ว มา ตั้งวะ โอ้โหไอตัวนี้อืมอืมอืม
เธอสู้ได้เธอสู้ได้
อืม อืมอืมอืม
โอ้
อืม ฮึ ฮึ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 
<laughs>
เธอลองงี้ไหมคืองี้เอางี้นะมีน้องอ่ะคอมเมนต์ ซีดให้ว่าควรไปเล่นตรงไหน
อืม
ลองไหม มามีคนให้รหัสมา
มันง่วงๆอะ
มีคนให้ซีดมา
ซีดคืออะไรอะ
พิกัดไงพิกัดเกิดไงเข้ามา มารอบนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไงไหน เขาว่ากันว่าซีดเนี่ยนะ เราจะเจอเรือเราก็จะเจอถ้ำใช่ไหม
อือฮึ
ไหนถ้ำอ่ะ นั่นไงถ้ำเจอแล้วตามมา
เอาหินก่อนอย่างแรก
<laughs> ตอนนี้ไม่ต้องใช้หินแล้ว
เฮ้ย ทำไมเราเกิดในพื้นที่สีม่วง
ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เธอต้องรู้
ไม่เคยเห็นเลยนะเฮ้ย
ใช่ใช่
ทำไมไบโอมมันแปลกๆไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เขาคงสงสารเราอะสุ่มให้เจอถ้ำซะเลย
ลองดิ นี่ไงดาบคิริโตะจริงด้วย
เฮ้ย
มีคนบอกมาโอเค รอบนี้นะเธอทำอะไรเดี๋ยวเขาไปหา monster ฆ่าเองเดี๋ยวลองดิดาบคิริโตะเนี่ยมันดีขนาดไหน ไม่ทำไมมันเอื่อยๆอ่ะ มา หนึ่งอัน โหง่ายมากเลยอ่ะพอได้ดาบคิริโตะมาคือทุกอย่างง่ายไปหมดเลยอ่ะ
แล้วฟันดาบฟันต้นไม้ง่ายไหม
มันต้นไม้ไม่ได้ดิมันเป็นดาบ ไหนๆก็มาแล้ว เอาซะหน่อยดิ ประเดิมการเดียนเลยมา ปลดล็อกไปอันหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้โคตรไวอ่ะเธอเขาได้การเดียนเขาได้เกมมันแล้ว ฆ่าการเดียนได้ ใช่ไม่ต้องหาเยอะหารอบเดียวพอ
โทษโทษ
<laughs>
ตกใจ
เธอเขาล่ามันมากอะตอนเนี้ย
เออดีเลยดีใจด้วยนะ
โกเลมอะไรก็อ่อนไปหมดเลยอะตอนเนี้ย <coughs>
เป็นไรอ่ะ
สำลักตกใจมันขี้หมื่นสะ <coughs> ขี้เป็นหมื่นอะ
โอ้โห
เมื่อกี้ขี้5,000แล้วก็เลย <coughs> แล้วมันสำลักน้ำลายเมื่อกี้ ในเมื่อมันง่ายซะขนาดนี้เนี่ยนะฮะเราจะทำ challenge ให้ครบ50 วัน
50 วัน
<laughs> เยอะไปปะวะ มันจะเยอะไปนะ เอาลดลงมาเหลือสัก30 วันได้ไหม30 วันพอ
ได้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 
30 วันพอนะ40 50 วันน่าเยอะไป
อืมจะหลับแล้วเนี่ย
<laughs> อย่าเพิ่งเดอยู่ด้วยกันก่อน จะตื่นแล้วบอกนะเดี๋ยวไปปลุก
โอเค
ไม่หมายถึงในเกมนะไม่ใช่ชีวิตจริง
เอาละ ตอนนี้ใจอยู่ที่ไก่ทอดแล้ว
ทำไมอ่ะ <laughs> อ๋อพ่อบอกว่ามีไก่ทอดข้างล่างใช่ไหม
เออ
ใจเย็นยุบหนอพองหนอดิเออเย็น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 เอาให้จบก่อน เราต้องเล่นเกมนี้ให้จบก่อนด้วยอย่าลืมเลย เพื่อคนดูสาขอมา โอ้จะตื่นยากเหลือเกินนะเนี่ยหลับลึกเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยคือใบน้อง
เฮ้ย
อันนี้ไป เอาไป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  นี่เอาอันนี้ไปด้วยอย่าเพิ่งคับเรือให้เสร็จนะ อย่าเพิ่งนะ
ทำไมอ่ะไม่อยากอยู่แล้ว
ไม่ฟังนะเราจะทำ30 วันใช่ไหมซึ่งถ้าเราออกไปเนี่ยเราก็ต้องสู้บอสดังนั้นเนี่ยเธอต้องคราฟชุดที่ดีที่สุดคือชุดสีเขียวก่อน ใช่ไหม เธอต้องคราฟชุดสีเขียวให้ได้ก่อนตอนเนี้ยไม่งั้นแย่นะ ให้เขาด้วย
โอเค
ทำชุดให้ด้วยอยากได้ชุด เดี๋ยวระหว่างนี้จะไปหา skill รอแล้วก็เตรียมตัวสู้กับบอสเผื่อจะเจอ Black Shard ไปทำดาบดำอีกอันนึง ฟันบอสทีเดียวแตกอะ บอสแตกอีกแล้วอะ บอสหรือเช่ากล้วยวะเนี่ย
<laughs>
นิ่มซะเหลือเกิน จะว่าไปจิตใจก็ไม่ได้อยู่กับเนื้อตัวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
อยู่กับปีกไก่ทอดแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
เศร้าใจว่ะ ไก่ทอดอยู่แค่ตรงหน้าแต่เราก็ไม่สามารถที่จะกินมันได้
ของเธอ แม่ส่งรูปมาไม่ใช่อะไร
แม่เขานะ
เออ ใจก็เลยไปอยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> ส่งรูปให้ดูเลยวะ
ใช่
โอ้โห my god my god
มันมาอีกแล้วตายอีกแล้ว
หลบก่อนดิมันมืดอะหลบก่อน
ไม่กำลังเปิดกล่องอยู่ดีๆไง
นั่นแหละมันมืดอะต้องหลบ monster ก่อน แล้วก็จะฟื้นแต่ละทีนี่นะ
อ๋
เป็นหลุมศพอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อ
และเขาก็เป็นหลุม
คิดจะมาก็มาไม่บอกไม่กล่าว
หลบด้วยนะหลบด้วยนะ ขี้เกียจปลุกแล้ว
แล้วเขา แล้วของเขาไปไหนหมดไม่รู้
ตายไงเธอตายของร่วง
ดาบเดิบ เขาสู้กับสัวตัวเดียวก็ทอนแล้ว
<laughs> เศร้าวะ
แหละ
<laughs>
ไก่ทอด
ชุดเกาะ ชุดเกาะ <laughs> อะไรนะ
ไก่ทอด
เอาละฮะด้วยพลังแห่งไก่ทอด พวกเรานั้นทนไม่ไหวแล้ว
นะ <laughs>
22 วันแล้วพวกเราก็จะไปลุยบอสเลยใช่ไหม
ดูดิ ชุดเธอยังเหมือนไก่ทอดเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ไป งั้นรีบไปด้วยพลังแห่งไก่ทอดนั้น มันโดนบันดาล
จงสถิตอยู่กับเรา
ใช่ทำให้เรานั้นท้องร้องจอกจอก นะฮะไม่ไหวแล้วดังนั้น30 วันคงเป็นไปไม่ได้แล้วถ้ามัน save เกมได้มันก็โอเคอยู่แต่มัน save ไม่ได้นะฮะ ดังนั้นเราจะออกเรือโดยณบัด now โอเค let's go เร็วๆหน่อยเหว
เดินไม่ได้อ่ะ
ด้วยพลังแห่งไก่ทอดเออจำไว้พลังแห่งไก่ทอด
อย่าพูดพอหยุดพูด
ไก่ทอด
หยุดพูด วะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยแค่นี้ตีก็แตกเหรอ เฮ้ยเลือดเท่าไหร่เนี่ย
183
เกิน เดี๋ยว โอ้ย
เฮ้ย
หาที่ชุบเธอก่อนตรงไหนวะเนี่ย เอาลุกขึ้นมา เฮ้ย Black Shard Black Shard
ไหนเอามาให้เขาเดี๋ยวนี้
ไปครับไปครับด่วนเลยเร็ว เธอตื่นยัง
ยังไงอ่ะตื่นแล้วทำไงอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ยจะพาไปครับยังไงมานี่มานี่ นี่ทางนี้ทางนี้เร็วเร็วชุดอยู่นี่ชุดนี้ด่วนเลยด่วนเลยโอ้โห Black Shard เฉยเลยว่าดาบได้ดาบคริโตอีกอันเมื่อกี้ได้น่าจะได้จาก
อะไร
guardian ดำนะครับ guardian ตัวสีดำอ่ะ เอาละบีจะได้ดาบคริโตะแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับดาบคริโตะเนี่ยถ้าบีได้ดาบคริโตะมันจะง่ายขึ้นเว้ยทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นแล้วบีก็จะโหดขึ้นเว้ยทุกคน เธอคริโตะเธอก่อนที่มันจะมืด
เฮ้ยใครเกิดใครเกิด
เธอคริโตะไปแล้วเก็บคริโตะเก็บคริโตะ
ไหน
ที่พื้นตรงกล่องไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะเห็นป่ะเออนั่นแหละสวย เอาวะเอาวะ ไปจะพาไปดูข้องดี
มาอีกแล
หลบห้ลบหลบหลบหลบด้วยหลบด้วย
ว
เออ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  เออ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  เออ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 
ไป
บวกปะพร้อมบวกใช่ไหม
บวก
โอเคอ่ะงั้นเอาของไปซ่อมเลย
โอเค
ตอนนี้ครับเหลือแค่ใส่ตรงนี้ก็ออกเรือได้แล้ว พอที่เหลือครบแล้วอ่ะใส่ สวยไงต่อ
อ้าวแล้วใบเนี่ย
ใบพัด <laughs> เอา
flax fiber คืออะไรอ่ะและ rope คืออะไรอ่ะ
flax fiber หาจากเชือกคือเอา wheat มา craft
อ๋อ
เอา wheat แล้วก็ส่วน flax เนี่ยเอาใบไม้สีฟ้ามา craft ได้แล้ว
ได้แล้วขาดอะไรอ่ะ
ไงต่อ หาอะไรดูดิ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเกิดงี้เลย ก็มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับ
มัน toxic ใส่มันฉุก
นี่ตายซะทำไมเรือยังไม่ออกอ่ะ
ไม่รู้เหรอ ไม่ครบเหรอ
เหมือนมีรอยรั่ว อ๋อนี่ไงอุดรอยรั่ว
เอาเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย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 
พร้อม
จมน้ำจมน้ำเค
ออกเดินทางแล้ว Please E to leave Muck เธอเก็บชุดเก็บชุดด้วย
ไป ออกเดินทางแล้ว
โอ้โหน้ำท่วมเลยเหรอ โอ้พอออกเดินทางปุ๊บน้ำมันท่วมเรือเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่น้ำท่วมเรือน้ำท่วมโลกแล้วมันจะเป็นยังไงต่อครับเนี่ย ตอนนี้เรือกำลังเดินครับกำลังแล่นอยู่ฮะแล้วยังไง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
บ๊อบ
บ๊อบคือใคร
มันชื่อบ๊อบ
โอ้
สู้กับมันยังไงอะ ยิงธนูใส่มันก็ไม่ได้เว้ยเธอเอ้ยใช่ได้
แย่
<laughs> อะไรครับเนี่ย
เอาไปไว้จริงๆนะ
โอ้ย เธอต้องลุกขึ้นมาช่วยเขาด้วยเนี่ย
ช่วยยังไงล่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะโอ้โหกวาดเรืออย่างนี้เลยเหรอ รับบริการกวาดบ้านไหม เธอจะไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วเหรอ
เขาจะฟื้นยังไงอะ ชุบไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่รู้เขาไม่เห็นหลุมศพเธอแล้วอ่ะ
ชุบไม่ได้แล้วมั้ง
<laughs> โอ้ยปวดหัวเลยวะ เขาได้ยินเสียงสุดท้าย
เธอมีของอยู่ใช่ไหม
ลูกธนูเขาหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เขาฆ่าบอสได้
เอ้าแค่เนี้ยเอ้า
วู้ฮู้
มันแค่นี้เหรอเมื่อกี้ยังไม่เห็นได้เลย
victory ก็เขาชนะบอสไง
เอาเห็นเลือดมีตั้ง40,000
ก็เขาตีมันไม่เห็นนะตุบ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 อ่ะ
ไวมาก
โอ้โหในที่สุดเราก็เล่น Muck จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
ค่ะ
ก็นั่นแหละฮะได้ seed ที่น้องส่งมาให้นะครับก็เลยจบได้ในวันนี้นะถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยครับถ้าเกิดอยากให้เราทำคลิปอะไรลองคอมเมนต์หัวข้อมาใต้คลิปเนาะอยากให้ challenge กี่วันหรืออะไรเงี้ยลองดูวันนั้นเราจะได้เตรียมตัวมาเพื่อ
ใช่ค่ะ
challenge โดยเฉพาะเลย สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่part หน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย